จะทำให้เราเนี่ย ไปเขาใหญ่โดยการที่เราจะประหยัดประหยัดแล้วล่ะ เดี๋ยวเราเนี่ย เช่ารถไฟฟ้าไปกันดีกว่าโอเคป่ะ เออ โอเคโอเคแป๊บนึงนะ นี่เปิด phone เลยตัวเอง ตัวเอง เปิด speakerphone นะ เดี๋ยวเขาแนะนำให้นะตัวเองนะนี่เลย ง่ายๆเลยจองผ่านแอป EVme สั้นๆง่ายๆจองรับขับเลยนี่เขามีรถไฟฟ้าแบรนด์ชั้นนำเนี่ยให้เลือกเยอะเลยนะ เกือบทุกโมเดลในท้องตลาดเลยนะครับ เลือกได้ตามไลฟ์สไตล์ได้เลยนะแถมยังใช้พลังงานที่สะอาดและก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย และยังไม่ต้องไปรับเองด้วยนะสามารถนัดเวลาสถานที่แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยมาส่งรถ สะดวกสุดๆเลยตัวเองนี่ตามนี้เลยไม่ต้องห่วงนะมีทั้งพรบประกันชั้นหนึ่งแล้วก็ call center เนี่ย24 ชั่วโมงเพราะเขาเนี่ยเป็นห่วงที่รักนะจ๊ะก็เลยเลือก EVme มาดูแลนะจ๊ะแล้วจะไปกี่